สวัสดีชาว Seven Knights Idle ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับการฟาร์มวิจัยว่าไปถึงไหนกันแล้ว โดยอ้างอิงถึงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในหัวข้อการฟาร์มออฟไลน์ได้แบบประสิทธิภาพสูงสุด ก็คือโดยคอนเซปต์แล้วอ่ะมันก็คือการทิ้งให้เราอยู่ใน stage สุดท้ายนะครับที่เราต้องการจะฟาร์ม ซึ่งหลักๆ 2 ห้องที่ผมวิจัยก็คือจะเป็นห้อง Chemist นะครับห้องที่ 3 กับห้องออรี่ห้องที่ 7 นะครับเป็นหลักเลย ก็คือจะไปอยู่ใน stage นั้นๆ นานหน่อยอย่างเช่น Chemist ที่ตอนนี้ผมวิจัยจบไปแล้วนะครับทั้งหมด 5 ห้อง 5 ตัวเลเวล100เนี่ยก็ได้ Chemist มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึง 3 ดาวแล้ว สำหรับห้องนี้ผมจะทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ 2 วันนะครับ ในขณะที่ออรี่เนี่ยเวลาผมไปหยุดในช่วงนี้ผมก็จะหยุดไว้ประมาณ 2-3 วัน ก็จะได้ไอเทมวิจัยนะครับเป็นพวกกล่องพวกนี้ที่จะได้เป็นไอเทมมา แล้วก็เราจะได้เป็นทรัพยากร ต่างๆนะครับที่เราได้ในด่าน stage สุดท้าย ซึ่งค่อนข้างเยอะจะเป็นพวกเหรียญทองกับ EXP เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเน้นให้ออฟไลน์ไปประมาณ 80% นะครับ ในขณะที่ห้องที่เราไม่ได้วิจัยนะครับ เราก็จะผ่านไปแบบรวดเร็วเลยนะ อย่างห้องวิจัยที่ 1 กับห้องวิจัยที่2จะเห็นว่าเลเวลน้อยมากก็คือเลเวลก็ประมาณ 6 เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็คือเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 30-40 stage เนี่ยผมใช้เวลาเคลียร์ก็คือลุย stage แบบรวดเดียวก็คือผ่าน 2 ห้องนี้มาเลย แล้วก็มาหยุดที่ห้อง Chemist ในส่วนของการฟาร์มออฟไลน์ห้อง Chemist เนี่ยผมอยู่ตรงนี้ประมาณ 2 วันนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาค่อยๆไต่ stage ขึ้นไปไม่เยอะต่อวันก็ประมาณ 20-30 stage ในช่วงนี้ผมเรียกมันว่าการสะสมพลังนะครับ หรือการย่อก่อนการกระโดดก็คือเราจะใช้เวลาในการเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆนะครับอัพพวกค่าอิทธิพล แล้วก็ค่า status อื่นๆนะครับที่เราได้จาก dungeon รายวันเนี่ยเพื่อเสริมศักยภาพ หลังจากนั้นนะครับพอถึงช่วงที่เราแบบไต่ stage ต่อเนี่ยก็คือผมจะข้ามห้องหลักๆ ก็คือ 3 ห้องนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับมันมาก ก็คือเต็มที่ถ้าเกิดเราตึงมือจริงๆอ่ะผมจะใช้เวลาอยู่กับมันแค่ประมาณวันเดียวนะครับก็จะเห็นว่าการฟาร์มวิจัย 3 ห้องนี้น้อยมากเพราะว่าผมยังไม่ได้โฟกัสที่ 3 ตัวนี้นะครับมีบาโทรี่มีเจ้าเซบาสเตียนแล้วก็คิริเอลแต่ว่าเดี๋ยวระยะยาวผมน่าจะ มาฟาร์มเซบาสเตียนกับคิริเอลเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นตัวแบก damage ได้นะครับหลังจากนั้นก็คือพอผ่านไปประมาณ 3 วันเนี่ยลุย 3 ช่วงนี้เสร็จผมจะมาหยุดที่ห้องออรี่ออรี่เนี่ยผมจะหยุดนานสุดเพราะว่าช่วงมันจะกว้างมากๆนะครับก็คือประมาณ 80 stage นะครับในช่วงนี้ผมจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน ค่อยๆสะสมพลังไปนะครับเคลียร์ไปทีละ 20-30 stage ในช่วงนี้ผมก็จะได้รางวัลเป็น หีบตัวนี้ในการออฟไลน์ใช่ไหมก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะได้ของไปเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าเวลาที่ผมใช้ออนไลน์จริงๆน่าจะไม่ถึง 10% มั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นออฟไลน์ประมาณ 90% เลยแหละ ก็คือช่วงเวลาออนไลน์เนี่ยจะเป็นช่วงตอนช่วงเช้าๆที่เราเปิดเกมขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เราใช้เวลาในการค่อยๆเคลียร์พวก dungeon ค่อยๆเคลียร์พวก arena หอคอย พวกนี้จะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อ 1 วันเนี่ย ระหว่างนี้เราจะต้องเอาทีมของเราซึ่งเป็นทีมวิจัย ซึ่งจะบอกว่าทีมวิจัยออนไลน์นะครับไม่ได้จะเป็นต้องไปโฟกัสกับมันมากนะ คุณใช้แค่ตัวที่เลเวลสูงสุด จะเป็นระยะใกล้ระยะไกลก็ได้แต่ผมเน้นให้เป็นตัวระยะใกล้ดีกว่าเพราะว่ามันจะเดินเร็วกว่าอีกครั้งนะครับตัวที่เป็นระยะใกล้เซเว่นไนท์ก็จะโจมตีเป็นวงกว้างได้ค่อนข้างดีก็ผสมผสานกันนะครับแล้วก็จะมีตัวปูกิที่เป็นตัวเสริมออร่านะครับในการเคลื่อนที่เร็วด้วยพวกนี้เข้ามาโดยไม่ต้องไปสนก็ได้นะครับว่าจะเป็นโจมตีเป้าเดียวโจมตีเป้าหมู่นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเวลาคุณฟาร์ม stage ที่มันต่ำกว่าคุณมากๆถึงประมาณ 400-800 stage เนี่ยคุณจะ one hit kill ได้อยู่แล้วคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ตัววิจัยนะครับมันจะใน7ห้องแรกเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะต้องลุยในช่วงประมาณ 401 จนถึงประมาณ stage 800 ใช่ไหมแต่ว่าคุณสามารถฟาร์มเขาเรียกว่ามันคือ loop ของการฟาร์มอ่ะทุก 400 stage นะครับก็คือคุณเลือกอย่างเช่นว่าปัจจุบันผมอยู่ที่ stage 2154 เนี่ยเวลาคุณเลือกฟาร์มออนในช่วงฟาร์มออนไลน์อ่ะคุณถอยลงมาว่าประมาณ 400 stage 800 stage แล้วแต่ว่าค่าพลังคุณสูงแค่ไหนอย่างของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะถอยมาประมาณ 800 stage นะครับในช่วงเนี้ย 800 stage เนี่ยปกติเราจะ one hit kill ได้เกือบทุกตัวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องลงไปต่ำขนาดว่า stage 400 นะครับถึง 800 ช่วงนั้นมันจะแบบนอกจากทรัพยากรจะได้น้อยมากๆแล้วเนี่ยก็คืออัตราความเร็วมันพอๆกันอ่ะ ให้เน้นประสิทธิภาพสูงนะครับต่ำกว่าคุณได้หมดเลยซึ่งมันจะมีทั้งหมดทุก 400 stage นะจะมีทั้งหมดประมาณ 7 loop ก็คือเริ่มที่ 400 401 จนถึง 800 ใช่ไหมแล้วก็ 801 จนถึง 1,200 จะมี 1,201 จนถึง 1,600 1,601 จนถึง 2,000 แล้วก็ 2,000 2,001 จนถึง 2,400 เนี่ยก็คือประมาณเนี้ยแต่ว่าเราจะจบตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะมันจะเข้าสู่ stage ของเกาะแสงจันทร์นะครับ 2,401 จนถึง 2,800 3,200 แล้วก็ 3,600 เนี่ยจะเป็น stage พิเศษแล้วซึ่งมันจะเป็นการวิจัยนะครับของในส่วนของอินกริดแทนและตรงนี้จะพอคุณพ้นช่วง 2,401 ขึ้นไปอ่ะคุณจะฟาร์มแบบออฟไลน์ในห้องที่คุณต้องการไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น concept นี้ใช้ได้เฉพาะในช่วง loop สุดท้ายก็คือไม่เกิน 2,400 เท่านั้นนะครับดังนั้นก็คือจะฟาร์มแบบออฟไลน์แบบที่ผมใช้นะ 90% เนี่ยเพื่อให้จบห้องวิจัยของผมจบ Chemist ไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปจบที่ออรี่ต่อนะครับก่อนจะขึ้นสู่เกาะแสงจันทร์นะครับและไปวิจัยอินกิตเป็นตัวสุดท้ายหลังจากนั้นก็คือไอ้พวกตัวที่คุณแบบไม่ได้เก็บมาในการฟาร์มแบบออฟไลน์เนี่ยคุณจะต้องกลับไปเก็บแบบออนไลน์ใหม่อีกครั้งนะครับแต่คิดว่าพอถึงช่วงนี้คุณน่าจะเก็บได้ค่อนข้างจะไวแล้ว ก็ค่อยๆมาทยอยเก็บนะครับเพราะว่านอกจากตัวที่เป็นตัวทองแล้วเนี่ยมันยังมีของระหว่างทางก็คือ status ด้วยนะค่อนข้างเยอะนะอย่างอันเนี้ยจบ 20 ทุกอันน่ะมันจะได้ค่าพลังโจมตีค่าพลังป้องกัน HP เนี่ยอยู่ประมาณเห็นไหม 13.66% รวมๆกันก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับจึงค่อนข้างจะสำคัญสำหรับ status ตรงนี้ สำหรับอีกเทคนิคนึงนะครับที่ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้ก็คือไอ้ตัวอาหารเนี่ย3แบบเนี้ยที่เราใช้ในการลุย stage ส่วนใหญ่เราจะใช้มันแบบ balance กันใช่ไหมก็คือใช้ทุกอันอย่างละหนึ่ง แต่ว่าพอคุณเล่นๆไปอ่ะไอ้อาหารตัวเนี้ยมันจะมีอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งที่โดดออกมาอย่างเช่นของผมเนี่ยจะโดดกับเพื่อนก็คือจะเป็นขนมปังกอบลินซึ่งสุดท้ายอ่ะคุณจะต้องใช้ให้มัน balance กันผมก็เลยใช้นะครับเพื่อนำมาใช้ในการออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นปกติเนี่ยผมฟาร์มประมาณ15 นาที700 ตัวตีว่าถ้าเกิด10 นาทีก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ500 ตัวนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ทิ้งก่อนแต่หลังจากที่ผมใช้นะครับอย่างนี้ผมก็จะใช้ทิ้งไป1อันขนมปังกอบลิน แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า10 นาทีเนี้ยมันจะได้เพิ่มเติมไหม นี่ก็หมดเวลาของอาหาร10 นาทีแล้วนะครับมาดูกันนะ10 นาทีก็จะได้ประมาณ540ก็คิดว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงก็อย่างที่บอกว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแต่ของผมมันโดดมากกว่าอันอื่นอยู่แล้วอย่างขนมปังเนี่ยมันจะชอบมีล้นแบบ 30-40 อันก่อนหน้านี้ผมใช้ไปแล้วประมาณ10 อันนะยังเหลือแค่นี้ก็คือให้มัน balance กันแล้วก็อาหารเนี่ยคุณไม่ต้องไปซื้อย้ำอีกครั้งนะว่าไม่ต้องไปซื้อในร้านนะครับที่ใช้เพชรอันละพันนะเพราะว่าเนี่ยผมบริหารอย่างดีมันก็เลยแบบเหลือล้นๆอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งปกติด้วย tactic การวิจัยแบบออฟไลน์ประมาณ 80-90% เนี่ยเราจะต้องอยู่ที่ห้องใดห้องหนึ่งนานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะเป็นช่วงที่ปั๊มอาหารขึ้นมาได้นะครับผมจะบอกคุณว่าเวลาคุณไม่ผ่าน stage อ่ะคุณไม่ต้องฝืนนะต่อให้คุณฝืนใช้อาหารไปอ่ะแต่ว่าค่าพลังคุณไม่พอมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีให้ใช้วิธีตาม concept ที่เกมนี้พูดกันบ่อยๆก็คือไม่ไหวก็ไปนอนนะครับตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณจะลุยผ่านได้ง่ายมากๆแล้วอาหารคุณจะล้นอีกครั้งนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยได้ใช้อาหารแล้วก็ใช้วิธีออฟไลน์ค่อนข้างจะเยอะเนี่ย มันก็ยังทำให้ตัวที่ดัน stage นะครับผมไล่ระดับ top 100ได้ทันอยู่ดีนะครับข้อดีข้อหนึ่งของการออฟไลน์บ่อยๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกมาได้ทรัพยากรเยอะ แต่ว่าถึงกระนั้นนะครับถึงแม้ออนไลน์จะไม่เยอะมากแค่ช่วงวันหนึ่งประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยผมก็ยังจบห้องวิจัยของเคมิสเรียบร้อยแล้วนะครับ1ห้องเดี๋ยวก็จะไปจบออรี่อีกห้องนึงส่วนห้องอื่นๆก็จะค่อยๆย้อนกลับมาทยอยนะครับในการฟาร์มออนไลน์กันอีก ในขณะที่เดี๋ยวพอไปถึง 2,400 ปุ๊บเนี่ยผมแทบจะพูดได้ว่าการวิจัยอิงกิตเนี่ยอาจจะเป็นการวิจัยเดียวที่ใช้ออฟไลน์ประมาณ 24 ชั่วโมงได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้คุณไม่ต้องไปออนไลน์มันเลยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น stage ที่ยาวมากๆก็คือ 2,401 จนถึง 3,600 เนี่ยทั้งหมด 1,200 stage ด้วยความยากของมันด้วยอ่ะคุณจะต้องอยู่ใน stage เนี้ยออฟไลน์อ่ะค่อนข้างจะเยอะมากๆผมคิดว่าการฟาร์มอิงกิตให้เต็ม 120 เนี่ยไม่น่าจะยากด้วยนะครับเพราะว่ามาใช้เวลาอยู่กับ stage สุดท้ายค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มออฟไลน์ประมาณ 80-90% แต่ก็ยังสามารถจบห้องวิจัยได้นะครับหลักๆก็คือเลือกมาประมาณ 2 ห้องก่อนเพราะว่ากว่าคุณจะมาถึง 2,400 เนี่ยก็คือจะผ่านมาทั้งหมด 7 loop ด้วยกันอ่ะมันก็ ได้ไอเทมวิจัยมาพอสมควรตามที่เห็นเลยนะครับ2ห้องเนี่ยคือจบได้แน่นอน โดยผมอยากจะแนะนำคุณว่าคุณไม่ต้องไปใส่ใจกับการฟาร์มออนไลน์นะครับแบบวันหนึ่งอ่ะ6ชั่วโมง7ชั่วโมงอ่ะอันนี้ไม่ได้สำคัญเลยนะนอกจากจะเปลืองแบตมือถือแล้วยิ่งถ้าเกิดใช้ emulator หรือว่าแบบใช้พวกแอปที่มันเสี่ยงๆเนี่ยก็มีโอกาสโดนแบนได้อีกนะครับไม่แนะนำจริงๆสำหรับการออนไลน์เยอะๆเกมนี้มันเป็นเกม idle เน้นการฟาร์มออฟไลน์เป็นหลักจะดีกว่านะครับ อีกเรื่องก็คือคุณไม่ต้องไปใส่ใจจำนวนที่คุณฆ่าได้มากนักนะโดยปกติอ่ะมันขึ้นอยู่ stage อยู่แล้วถ้าเกิดคุณต่ำกว่าคุณแบบไปฟาร์มช่วงที่มาที่ห้องวิจัยแนะนำอย่างห้อง400กว่า500กว่าพวกเนี้ยมันได้เร็วก็จริงนะแต่ว่าทรัพยากรที่คุณจะใช้ในการอัปเกรด ID คุณอ่ะเพื่อดัน stage ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะน้อยเนี่ยอย่างผม ทิ้งช่วงมาประมาณ800 stage จาก stage ปัจจุบันเนี่ยมันจะได้เงินเห็นไหมเยอะก็คือ340ล้านเนี่ยมันจะดีกว่าไปฟาร์มออนไลน์จำนวนเยอะได้วิจัยเยอะแต่ว่าทรัพยากรพวกนี้ดันช้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ